มายะจังโดนจับไปแล้ว ช่วยด้วย ก็ทำให้ฉันกลัวเอง ฉันก็ต้องจับไปสิ ทำมันเลย ไอ้เจ้าทาส ทำมัน ฮะ ทำอะไรนะ ไม่นะมายะ ทำอะไรมายะ โอ้ ไม่นะมายะ โดนดูดไปแล้ว โอ๊ย ลุยล็อกเกอร์ เสียงมันมีคนเลย โอ้ย โอ้โห โอลิงบัง อันนี้เป็นอันเดียวเลยนะ คือด่านบันได ก็เล่นเลย ทางขึ้นบันได ตอนบ่าย 3:28 เกิดอะไรขึ้นกับชินโนบุ ต้องรีบไปช่วยแล้ว ไปช่วยที่ดาดฟ้าแล้ว ไปทางไหนดี ซ้ายขวา แต่ดาดฟ้าอยู่ทางนู้นนะ แต่เราจะไปทางนี้ ก็จะไปได้เหมือนกันแหละ มั้ง อันนั้นอาจจะมีบันไดเหมือนกัน มีอะไรปะ ปีศาจ เฮ้ย ทำไมโปลิงมันเยอะจัง ยิงโปลิงก่อน เฮ้ย สมุดนักเรียน เฮ้ย ทำไมยิงไม่ได้อะ ยิง ทำไมมันยิงไม่ได้ ทุกคนมันยิงไม่ได้จริง มันมุมมันไม่ได้ ได้อะไรมาไอเทม อ๋อ ได้แหละ อ๋อ มันห้ามหันก่อนล่วงหน้า ลองดูซิว่ายิงหัวเราจะได้คะแนนมากขึ้นปะ โอ้ คนเยอะเต็มโรงเรียน เฮ้ย โอ้โห มาไกล โอ้โห มา2คนเลย ขึ้นขึ้นขึ้น หลบมุมก็เห็น ใกล้ถึงดาดฟ้าแล้ว อาจารย์มา ไม่มีโปลิงปะ ไม่มี ไม่มีอะไร โอเค เอ้ย พอยิงหัวแล้วได้คะแนนดีขึ้นนะ เอ้ย ชิโนบุ พี่ชิโนบุ ฉันจะทำช่วยให้เท่าที่ได้ รอก่อนนะ เดี๋ยวจะไปหาความช่วยเหลือมาให้ ฉันจะช่วยเอง โฮได พี่โฮ ระวังด้วยนะ ปีศาจนะ มันอยู่ที่นี่รู้เปล่า ฮะ โดนจับได้ซะแล้วใช่ไหมล่ะ ฉันคิดว่าฉันจะต้องดูแลสิ่งนี้ด้วยตัวเอง แต่ว่าแกก็มายุ่งตลอดเลย ฉันไม่ได้คิดถึงสิ่งนี้เลย นี่ทำมากเกินไปแล้วนะ ไม่สนใจหรอกนะ ก็คุณนะเป็นปีศาจไง ปีศาจแค่นี้มันง่ายๆ ที่จะจับพวกคุณ อย่าเลยนะ ปีศาจ อย่าทำเลย ฮะ อย่าแกล้งพี่ชิโนบุของฉันนะ อะไรกันเล่า ฉันไม่ยกโทษให้หรอก ใจเย็นๆนะมายะจัง มายะจังกำลังเดือด จับมันไป อ้าย ช่วยด้วย ไม่นะ มายะจังโดนจับไปแล้ว ช่วยด้วย ก็ทำให้ฉันกลัวเอง ฉันก็ต้องจับไปสิ ทำมันเลย ไอ้เจ้าทาส ทำมัน ทำอะไรนะ ไม่นะมายะ ทำอะไรมายะ โอ้ ไม่นะมายะ โดนดูดไปแล้ว ใจเย็นๆไว้นะ คุณมีพลังนักล่าปีศาจอยู่ข้างในนะ เธอต้องรอดแน่นอน เธอเป็นนักล่าปีศาจเถอะนะ เออจริงด้วยนะ แค่ปีศาจธรรมดาคงไม่ทำอะไรเธอไม่ได้หรอก ลองยิงพลังความรักไปเผื่อจะทำลายปีศาจตัวนี้ได้ แน่ใจเหรอ ใช่ ท่านโฮได คุณสามารถช่วยได้นะ พลังของคุณเอง โอเค ขอให้ปลอดภัยด้วยเถอะนะ ยิงบอส ไม่จะเป็นบอสปะ ปีศาจ ยิงตรงไหนอะ อ๋อ ยิงตรงนี้ค่ะ กว่าจะรู้เรื่อง โอเค มึนแหละ อะไรอ่ะ เอ้ย อย่ามาจับ อย่ามาจับ โอเค เอ้ย อย่าแตะ อย่าแตะ โอเค เอ้ย มันจะแตะแล้ว เอ้ย อย่าแตะ อย่าแตะ ลิ้นยาว ลิ้นยาว หนวดยาว หนวดยาว เอ๊ะ แหม เนียน ไม่ใช่เนียนดิ ไม่โดนเลย โอเค มันไปนู่นแหละ ยิงข้างบนนี้ ยิง โอเค มึนแล้ว <laughs> ไอ้ปีศาจมึน อันนี้ก็ห้ามหนวดเหมือนเดิม โอ้ย ขอโทษ ไปโดนน้องแทน โดนอีกแล้ว อันนี้ไม่โดน โอเค อ้าว ทำไมยิงไม่ได้ นี่ ยิงไอ้ชมพู ชมพู ชมพู ได้อะ อย่า อย่านะ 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 เอ้ย คราวนี้มา3ทิศทางแล้ววะ โอเค โอ้ย มันเลียทัน มันเลียถึงปะ เอ้ย ฉันจะห้ามทันตลอด โอเค ช่วยมาได้ ผ่านอีเวนต์ ได้แค่ B ยังไง ไม่เคยได้ S ได้ A เลย ช่วยมาแล้ว กลัวจังเลย คิดว่าปีศาจจะกินฉันซะแล้ว มายะ ดีใจจังเลยที่คุณปลอดภัย ฉันดีใจที่คุณปลอดภัยนะ มายะจัง นี่ทำมาเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ไงฉันไม่สนใจหรอกฉันอยากจะได้สแตมป์ฉันต้องการทำการบ้านให้เสร็จนะ เฮ้ยขอโทษนะพวกคุณฉันไม่เคยเห็นมายาจังโกรธขนาดนี้มาก่อนเลยคือเหมือนกับเธอเป็นห่วงชิโนบุมากนะเนี่ยเธอจนต้องแบบเป็นห่วงชิโนบุแบบ ห่วงพี่สาวอะไรอย่างงี้
そうだい。
โอได
ちょっと恥ずかしいじゃん。
ทำให้ฉันเขินนะเนี่ย ฮะฉันพูดออกไปเหรอ
どうしてたわよ、バカ。
ก็ใช่ไงคุณพูดอะไรก็ไม่รู้บอกว่ามายาจังเป็นห่วงพี่สาวอะไรอย่างเงี้ย
そこ、うるさい。
หุบปากไปเลยนะได้เลยได้เลยทุกคน ชิโนบุคุณเป็นพี่ไม่ใช่เหรอทำไมคุณกลัวน้องให้ฉันทำไงอ่ะฉันคือมายาจังเวลาโกรธก็เป็นอย่างเงี้ยแหละพูดไม่ฟังหรอกนะคือเธอเป็นคนเผ็ดๆอ่ะ ฮะ หันหน้ามองอ๋อขอโทษขอโทษขอโทษฉันจะเงียบปากแล้วจ้ะ อันนี้ตลกอ่ะ <laughs> อันนี้อะไรอ่ะ จับมายาจังแต่ละอันแต่อันนี้ตลกอ่ะเต้นไปถึงใจเธอฉันชอบเห็นคุณโกรธนะมายาจังฉันไม่รู้ว่าทำไมแต่ฉันอยากจะเต้นนะฮะอะไรนะโฮได ไอ้ข้อนี้ตลก แย่จังเลยโฮไดทำไมคุณคิดอะไรแปลกๆเนี่ย คืออะไรอะชิโนบุอิโคโรเรามาเริ่มกันเถอะวู้ฮู้เต้นเต้น พี่โฮคุณจะไปนรกแล้วเหรอ อ๋อเปล่าเปล่าเปล่าฉันแค่ตื่นเต้นน่ะฉันก็เลยจะหยุดนิดนึง ง่า มันสายที่จะขอโทษนะแต่ว่าขอบคุณนะโฮไดฮะขอบคุณฉันทำไมอ่ะมันแปลกนะเนี่ยที่คุณมาขอบคุณฉันอ่ะ คุณไม่เคยขอบคุณฉันเลยตั้งแต่เด็ก ตอนสมัยเด็ก เอ้าก็สมัยก่อนคุณเป็นคนไม่ดีนี่นะคุณทำอะไรไม่ดีเลยสมัยก่อนนะ อ๋อ ขอโทษที ฉันไม่ค่อยรู้วิธีการทำให้คนมีความสุขอะสิ เฮ้ยเพราะคุณสองคนเนี่ยนะ เฮ้ยอะไรกันเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับคุณน่ะมนุษย์เดี๋ยวก่อนท่านโฮไดไม่มีเวลาแล้วนะคุณกับชินบุเป็นเพื่อนสมัยเก่ากัน คุณมายะหายไปแล้วกับเด็กปีศาจตัวนั้นน่ะเอาแต่คุยกันน่ะเฮ้ยจริงด้วยขอโทษชินบุเดี๋ยวไว้เจอกัน เดี๋ยวก่อนโฮไดฉันยังคุยกันไม่เสร็จเลยนะ โดนจับไปแล้วอ่ะ น้องโดนจับไปแล้วโอเค 33% หามายะจังไม่เจอไปไหนว่าปีศาจจับไปไหนไม่มีคนโทรศัพท์มาไม่รู้ว่าเบอร์ใครเดี๋ยวลองดูซิใครฮัลโหลโฮไดฉันเองชิโนบุเอาชิโนบุเหรอเอารู้จักเบอร์ฉันได้ไงอ่ะช่างเรื่องนั้นเถอะนะฉันต้องการจะคุยนะขอคุยสองคนด้วยโอเคไม่มีปัญหาแล้วนะว่าไงอ่ะฉันอยากคุยต่อหน้าเลยมาคุยต่อหน้าในห้องเรียนได้ไหมอ่ะนะเจอที่นี่ดีกว่าเปลี่ยนใจละชิโนบุบอกว่าอยากจะคุยต่อหน้าแค่คุยสองคนดังนั้นทำไงดีอ่ะ ไม่รู้สิแต่ว่าไปกันเถอะ คุยสองคนก็คุย บริจาคหมดเลย ขอบคุณนะ อาโอยจังคุณทำแสดงได้ดีมากที่คอนเสิร์ตในโรงยิม อย่าลืมมาดูด้วยนะ ขอบคุณมากเลยนะเพื่อน เออ ใช่ข้อ ชุดเนี่ยมันค่อนข้างสวยเลยนะ ชุด นิ่มๆ ก็มีสไตล์เจ๋งมาก
あの衣装はアリサが作ったんだね。
คืออาริสาเป็นคนทำด้วยตัวเองเลย
キーボードの腕はいまいちだけど、
อาริสาไม่ได้เป็นคนเดียวที่เล่นคีย์บอร์ดนะ
衣装設計は抜群なんだ。
แต่ว่าก็ชุดของเธอเนี่ยมันสุดยอดด้วย ทำชุดเก่ง
まあ、隙を見せると僕の髪をもぞもぞしようとする変な癖がある。
แต่ว่าเธอมีเขาเรียกว่านิสัยที่แบบไม่ค่อยดีๆเท่าไหร่นะ คือชอบจับผมฉันอะ ผมเหรอ อ๋อ หูกระต่ายนั่นแหละนะผม
また近いうちにライブするから、
ก็ เราทำคอนเสิร์ตนี่นะก็เลยอยากจะไม่อยากให้คุณพลาดนะคราวนี้
その時の衣装楽しみにしてくれよな。
เรามีชุดใหม่ด้วยนะคราวนี้ อย่าลืมมาดู โอเค
うわ
มีเพื่อนเป็นนักร้อง
ー、うちの商品をまた来てくれよな。
ขายหมดแล้ว โอเค ดีใจด้วยนะ เราซื้อเองแหละ
選んでください。
เอ้ย คราวนี้มีสี่ด่านเลยจะเซฟกัน
セーブしますね。
สระว่ายน้ำ เอ้ย เราไปดูคนที่เขาเล่นเกมสระว่ายน้ำฉลามวิ่ง ฉลามลึกน้ำลึก
大丈夫。
4:15
なんとかなります。
ไอ้โปลิงอยู่ในตู้นั้น ไม่ทันนะ พยายามยิงหัวนะจะได้คะแนนเยอะ นี่ไงโปลิง โอเคทันอยู่ ยิงหัวจะได้คะแนนเยอะปะ โอ๊ยเลยล็อกเกอร์ เสียงมันมีคนเลย โอ้ย โอ้โห โอลิงบัง โอลิงเข้าไปอยู่ในกระโปรงเขาทำไม เอ้ย โปลิง โอเค ยิงโปลิงได้อะไรไม่รู้ โอ้ ใกล้จัง นี่มันชุดห้องแต่งตัวห้องน้ำอาบน้ำว่ายน้ำ โอ้ยโอ้โหคนนี้มาถึงเลย 100% เลย ชอบ 100% โอ้ยโอ้โหโดนจิ้ม ชิโนบุเกิดอะไรขึ้น
ねえ。
คือเข้าใจคุณชอบมายะเหรอ ก็ใช่ก็ชอบนะ ก็เธอเป็นคนที่ฉันอยากจะอยู่ด้วยอันนี้
そっか。
อ๋อ คือว่าฉันก็ไม่แปลกใจหรอกนะ
そうだ、マヤのことばっかり目で。
ก็คุณเอาแต่มองเธอตลอดเลยอะ มองแต่เธอตลอดเลย
さっき恥ずかしいあれこれはついで。
อีกอย่างหนึ่ง
ちょっと愚痴っぽくなる
คุณไม่เคยเห็นฉันในสถานการณ์ที่น่าลำบาก
ごめんね。
น่าอายขนาดนั้นด้วย ขอโทษนะ ฉันทำตัวไม่ค่อยดี ชิโนบุ
マヤはね、貴族の中でも飛び抜けて優秀な悪魔ハンターとしての才能があるの。
คือมายะจังเป็นคนที่ มีความสามารถพิเศษในด้าน ล่าปีศาจมากที่สุดในครอบครัวเราเลย
それに比べて、私の力は弱い。
แต่พลังของฉันอ่อนแอโดยที่ไม่มีกระดิ่งทาลิสแมนฉันก็ทำอะไรไม่ได้
本家からもらった魔除けの鈴だって、悪魔見せてた見ることもできない。
ไม่สามารถมองเห็นปีศาจได้ด้วยอ่ะ
だからマヤだけが本家で修行を受けて、
ก็เลยทำให้มายะต้องฝึก
身をかずの私は
เป็นหัวหน้าครอบครัวเลย
この町に残ることになったの。
ฉันก็คงต้องอยู่ข้างหลังเพราะว่าฉันทำได้ไม่ดีพอ
それでも私は、
แต่ว่าฉันอยากจะ
マヤにとっては頼れるお姉ちゃんでいたかった。
เป็นที่พึ่งพาให้เธอเหมือนกันนะ เพราะว่าฉันเป็นพี่น่ะ
だから今まで頑張ってきたつもり。
ฉันก็เลยพยายามเท่าที่ฉันจะทำได้
あの子は、
แต่ว่า ตอนที่ฉันพยายาม
私が頑張れば頑張るほど、
มากแค่ไหน มันก็ทำให้พยายามมากขึ้นเพราะ
私をダメな姉を支えようとしてもっと頑張っちゃう。
เธอก็กลับ มาช่วยฉันซะงั้นมากกว่าเดิมซะงั้นน่ะโถ
自心に嘘をついて私を変えようとして。
ฉันก็เลยโกหกตัวเองมาตลอดว่าฉันอยากจะทำให้ตัวเองมีความที่ดีรู้สึกดีมากกว่านี้
私はあの子に
แต่ว่า ไม่อยากให้เธอต้องมาคอยเป็นห่วง
無理をしてほしくない。お願い、ホーダイ。
ดังนั้นโฮได
あなたが
คุณจะช่วยเธอมาก
あの子の支えになっ、
อีกแรงใช่ไหม
マヤは、
คือจริงๆแล้วมายาน่ะชอบคุณมากเลยนะ
あなたのこと
อ๋อโอเค ฉันก็คงตกลงสัญญาอะไรไม่ได้ แต่ว่าฉันก็จะทำให้ดูดีที่สุดแล้วกัน
そこは見栄でも
ชี้แบบเท่
胸張ってかっこいいこと言っておきなさい。
อย่าบอกว่าคุณจะเป็นแฟนของมายะ
あのマヤも
ดังนั้นก็
彼氏になる男だったらね。
พยายามรักษาตัวเองให้สะอาดด้วยล่ะ ทำให้ตัวให้มันดูดีเท่กว่านี้หน่อยเลย โอเคไหม เดี๋ยวก่อนสิชิโนบุ
ついでに、さっきの私の電話番号、
นี่
しのぶ姉さん
เมมเบอร์ฉันไว้ไหมล่ะ
登録しておく。
เขียนไปว่าฉันน่ะเป็นพี่สะใภ้เลยนะ พี่สะใภ้ชื่อชิโนบุ คือว่ามันเร็วเกินไปปะเนี่ย ก็ฉันพูดเล่นนะ
冗談よ。
แต่ว่าคุณ
あんたって昔から弟みたいだったから。
เหมือนน้องชายของฉันไง ฉันก็เลยอยากจะพูดน่ะ
はい。じゃあ、
โอเคไปแล้วนะ
私。
แล้วเจอกันนะโฮได ได้เลยเจอกัน พี่สาวพี่สะใภ้ ชิโนบุ เอ้ย เดี๋ยวเราจะเล่นรูทที่เป็นเลือกพี่ชิโนบุด้วยดีไหม บ๊ายบาย เราเล่นน้องจบมาไหนเราค่อยไปเล่นชิโนบุทีหลังแล้วกัน ข้อความอีกแล้ว มายะจังมีข้อความ สำคัญถึงคุณนะ มาเจอเธอที่ ลานตีเทนนิสเร็วๆเข้า
悪魔はもう捕まえたようですし、
นี่เธอจับปีศาจคนเดียวงั้นเหรอ
一体何の電話でしょう。
ทำไมต้องรีบไปด้วย ไม่รู้สิ แต่ว่า เธอต้องการฉันนี่นา เราต้องไปที่สนามเทนนิสตอนนี้แหละ ตอนต่อไปคือ อันนี้นะ โถงทางเดิน
やってみましょう。
แล้วอีก2อันข้างล่าง ตอนบ่าย 4:15 น.
大丈夫。きっとなんとかなります。
เอ้ย อะไรเมื่อกี้ทันปะ โอเค เอ้ย โบลิ่ง โบลิ่ง โบลิ่ง
初めて食べる。少し疲れた。
เห็นหัวชมพูนึกว่าโบลิ่ง มาที่รถ เฮ้ย เขาตะโกนเรียก เฮ้ย วิ่งไปไหน หนี หนี หนีขึ้นหลังคา วิ่ง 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 ไดสกิชอบมาก ชอบจริงๆ ไดสกิ โอ้ย โอ้ย อย่ามาให้ ขอโทษ โอเค เฮ้ย สมุดมันหยิบยากจัง ก็หยุดไปก่อนเอาตัวอักษร หยุดไปก่อน บรรณารักษ์บรรณารักษ์ ออกมาหน้าโรงเรียน ไดคุงโฮไดคุง โฮลี่อยู่บนมือ
よく耐えました。
อันนี้พูดเหมือนเดิม พูดเหมือนเดิม ถ้าแบบชี้นึกว่า objection ขอคัดค้าน
早く。
จากเกมที่เป็น Phoenix Wright โอเคเดี๋ยวเล่นอีก2ด่าน
お疲れ様でした。ゆっくり休んでください。Gal Gun、ストーリーモード。行き先を選んでください。
ด่านห้องโถงชั้น3
先にしょう。
บ่าย 4:15
大丈夫。きっとなんとかなります。
สี่โมงเย็น สี่โมงเย็น 15 นาทีแล้วเลิกเรียนละ
生徒からの報告によると、
ใกล้เลิกแล้วเลิกยังเลิกแล้ว
本日、私服の紛失が相次いでいます。すごく各自、
หันขวาอุ๊ย
持ち物の方はしっかりお探しください。
วิ่งมา ไม่ทัน เจอสมุดของซายุแหละ เป็นฝาแฝดที่ผมเขียวนะ ปีศาจอยู่ไหน
皆様も話は抜けないのよ。
เฮ้ยโบลิ่ง ยิงโบลิ่งได้ ใช้เวลานานนะบางคน เอาหลบอยู่ตรงนี้เอง
次は抜けないのよ。
เอ๊ะ หันหน้ามาหลังกำแพง จ๊ะเอ๋ ซ่อนแอบเปล่า ห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายตอนนี้ ห้องน้ำชายก็มีคนห้องหญิงก็มีคนเพราะว่าโรงเรียนที่นี่ไม่ได้เป็นโรงเรียนสหะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เข้าไปดักรอเราในห้องน้ำเลยหรือเปล่าเนี่ย น้องฝาแฝดสองคนนี้คนหนึ่งเข้าห้องน้ำชายคนหนึ่งห้องน้ำหญิงแล้วก็วอกกี้ทอกกี้ถึงกันปะ วอหนึ่งเลือกวอสองตอนนี้ พี่โฮไดอยู่ที่ไหนอะไรอย่างงี้
指が抜けないよ。なんだろう。
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอจบ ได้แค่ B นะมากเดี๋ยวเอาอีกอันหนึ่ง
まやちゃん。お疲れ様でした。ゆっくり休んでください。ストーリーモード。行き先を選んでください。
ด่านสุดท้ายของ episode ที่6นะก็คือตึกใหม่ ลูกกดน้ำเป๊ปซี่ 4:15
大丈夫。きっとなんとかなります。
เฮ้ย วิ่ง วันนี้คนเดิมนะ คนเดิมๆโบขาว
直撃でした。最高の時間です。
จูวี่
ハマりました。出たわよ。
โอ้ warning warning คำเตือนคำเตือน
とっても注意です。
เบรกหน้าทีม ลงมาจากนี่เลยเหรอ ลงมาจากข้างบน มอตโต มอตโต อีกนิดนึง อีกนิดนึง โอ้ยโอ้โหมาถึงนี่ มาทันได้ไงเนี่ย โอโมชิโร่จะไหน เฮ้ยผมเปียเมื่อกี้ ทั่วถึงต้องได้ทุกคนทั่วถึง ตะโกนแล้วคนนี้ ทั่วถึงทั่วถึงโอ้ยโอ้ยโอ้ยโปลิงโปลิง เย้ผ่านแล้ว โอเค save ถึงตรงนี้ก่อนนะ